สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมบ้านแม่ตืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน อี พี ที่สองนะครับวันนี้คุณหนานก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นเรื่อยๆครับดูบริเวณหลังคุณหนาน
ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลาย หลากมุมสังคม
นี่ นะครับอย่างที่บอก
เชิญมารับชมช่องคุณาเจ้าว่าเออ
มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่เช้าที่เราถ่ายในอี พีหนึ่งนะครับน้ำยังไม่ถึงขนาดนี้แต่เช้านะครับคุณหนานยังเตียวไปปูนได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้
เป็นนายเป็นครูก็ได้
เต็มไปหมดแล้วครับ ทั้งสองฝั่ง
เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุก
เห็นนะครับหน้าบ้านนี้หน้าบ้านคุณหนานนะครับที่
คน
รูปปั้นแพะนี่นะครับ
อยากรู้
ที่เด็กยืนอยู่นี่
อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณาเจ้าว่าเออ
นะครับ แล้วก็ฟังไปตรงโน้น ตอนนี้มันไปหมดได้แล้วนะครับ นี่ซัมไปใหญ่เลยครับปุ่นติดเกาะอยู่ปุ่นครับ ปุ่น เจ้าหมูครับบ้านเจ้าหมู บ้านแบกติดเกาะอยู่ปุ่นครับข้ามมาได้น้ำเปียงคอนี่ นะครับตรงนี้ไปฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้นะครับปูน เพราะฉะนั้นมันมันจอดกันหมดแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็น้ำขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คุณหนานก็ย้ายรถ ไปไว้บนที่สูงแล้วนะครับนี่ นี่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณหนานจะถ่ายให้ดูใน อี พี ที่สองนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับสำหรับ อี พี ที่สองตอนนี้คุณหนานมาอยู่ที่ บริเวณเจ้าพ่อดงหอนะครับซึ่งเป็นใจบ้านของบ้านแม่ตืนนะครับนี่ อันนี้ปุ้นนะครับที่ห่างไกลๆพวกนี้คือน้ำลี้นะครับเข้าไปใกล้ไปได้แล้วนะครับเยอะมาก นะครับอันนี้เป็นกับซอจี้กุงกันประมาณนี้นะครับนี่ นี่มันเข้าโม่แล้วครับเข้าให้เข้าสวนหมดแล้วครับนี่ นี่ นี่นะครับเนี่ยเจ้าป่อดงหอที่คุณหนานเคยมาทำคลิปอะครับ ไปทำคลิปวาน เป็นแรงงั้น ศูนย์รวมจิตใจเนาะของเจ้าบ้านแม่ตืนนะครับนี่ นะเนี่ย นะ แต่ก่อนถ้าเป็นเดือนเมษาเดือนอย่างนะครับที่คุณหนานมาถ่ายนะครับแนวเวทีดนตรีเวทีมวยที่คุณหนานมา มาถ่ายอะครับ ปุ่นครับที่หันไกลๆปุ่นน้ำลีนะครับเนาะ เอาเนี่ยครับเนี่ยที่เวทีลำวงอย่างที่คุณหนานถ่ายตอน อ่าเมษาครับอ่าวันที่สิบหกเมษาเพื่อจะจัดงานตรงนี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ คุณหนานมาตังบ้านกลางนะครับ บ้านคุณหนานอยู่ลุ่มคุณหนานนี้บ้านกลางนะพอมันไหลผ่านบ้านนี้หรอครับ ดู ดู ดูเลยครับลูกโอ้ย นี่จะไปบ้านแหนนอม ปุ่นนะครับ ไปได้ไม่ได้หมูพอก่อน ถ้าแต่แต่กระไทยไปไม่ได้ครับลูก โอ้ย ดูเอาเตอร์ครับพวกเกิ่งกำแพงบ้านบนน่ะดู มันจะไปได้อย่างไร ดู เอ้ย อันนี้เสียหายแต่นะครับเข้าในห้องครัวห้องครัวหมดเลย นี่ นี่เขาขึ้นมาตังบนพี่นะครับบ้านกลางนะมันจะบ้านลุ่มนะบ้านคุณหนานคือบ้านลุ่มนะครับอันนี้บ้านกลางนะพอครับพอมันไหลมันเหรอ พอเหรอ นี่นะครับดู ดู โอ้นี่จะถึงหนทางขึ้นไปนี่แล้วนะครับ ดู เสียหายหมดเลยนะครับดู ท่วมหนักแต่ครับบ้านแม่ตืนปีนี้ แต่น้ำก็กำลังมานะ อันนี้เช้านะครับประมาณ แปดโมงเกิง แปดโมงเช้า อี พี ที่สองรายงานสถานการณ์น้ำครับ ดูเลยครับ ไปมาได้แล้วครับ ที่คุณอ่านไปเดี๋ยวเจ้าไปมันได้ละ อันนี้ จอดกันหมดแล้วครับอันนี้หน้าบ้านคุณอ่าน มาแล้วครับไหลมาถึงนี่แล้วครับ ไปมันได้แล้วบ้านเฮีย นี่นี่นะครับ ดูดู นะครับมาแต่เจ้าที่เฮาถ่ายมันจะมีนะครับ อี พี สองเมละเมแล้วครับท่วมหมด จอดกันหมดแล้วครับ พุ่นแท้งที่เขาไปเจ้าครับ อันนี้ไปมันได้แล้วครับ โอ้สถานการณ์ เข้าขั้นวิกฤต ที่คุณหนานเอาอัน มอไซค์ไปห้าปีได้เอาจอดไว้บนนู่นนะครับลงมานี่มันได้ละ นี่ดูนี่ ดูแต่ละกัน นี่นะครับ นี่ครับ ใครได้กินข้าวกล่องฟรีละ เอาข้าวกล่องมาส่งเลยเด้อเจ้าว่าลุ่ม มีข้าวกินละ <laughs> ฮะ นี่ นะครับ สถานการณ์ณเวลาตอนนี้ แปดโมงสามสิบเก้า ดูเลยครับ ไปไหนไม่ได้แล้วครับนะ เห็นไหม ไปไหนไม่ได้แล้วครับ โอ้ หน้าบ้านเต็มไปหมดแล้วครับไปไหนไม่ได้แล้วครับนี่ อันนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ดูครับ ดู โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ มันสามารถที่จะ นี่พาไปได้แล้วนะครับ ลึกมาก เดี๋ยวคุณหนานจะพาไปดูตรงหลังบ้านคุณหนานแถมรอบครับ มีเด็กน้อยนะครับ เข้ามาเล่นน้ำโดดโดด โดดลง เฮ้ยมาดีนะต้องโดดลง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่กลัวเปี้ยเสื้อผ้ามีปะเลอะ หันก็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  อาหารเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเล่นน้ำ
นี่นะครับ หงรถคุณหนาน อ่าย้ายไปไว้ที่อื่นแล้วครับจอดตรงนี้มันได้แล้วครับมันขึ้นมาตรงนี้ นะครับนี่ มันขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับนี่ ดู นี่ นี่ครับเดี๋ยวเจ้าผมจะมาถึงนี่นะครับ นี่ขึ้นมา ห้องครัว ครับนี่ ดู นี่ครับนี่ดู ดูดูสวนผักที่เขาไทยกับเจ้าครับ <laughs> จมหมดแล้วครับนี่ นี่ลงมาได้แล้วครับ อันนี้บริเวณหลังบ้านคุณหนานนะครับดู มันขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับแล้วน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ นี่นะครับ
มันมาเคยเล่นเนี่ย
วันนี้ก็เคยหันน้ำท่วมสักอย่างมันเกิดมานี่มันเคยหันกับเจ้าเนาะ นี่ มันมันมันเปียกมันเกิดมามันเคยหันกับเจ้าครับนี่ <laughs>
นี่ของแก้มเหมือนกัน
หัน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  ง่วนเนาะสู่เขาเนาะ นี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ดูของรถคุณหนานเหรอ เดี๋ยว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 มาดูหลังตรงนี้ก่อน โอ้ดูแล้วครับขึ้นมานี่แล้ว นี่ครับ
โอ้ที่นอนมึงอ่ะ
มาทางนี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวพอกันเนอร์ พอตั้งหน้าบ้านกันเนอร์ออกมาหน้าบ้านแล้วครับนี่ ดู โอ้ ดูครับแทงที่เดี๋ยวเจ้าที่เราถ่าย นี่ขึ้นมาเพ่แล้วครับ ดู จะเป็นเลี้ยวเรือมาแบบนี้เลยนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาล สู้สู้ <laughs> นี่ครับ พอเอาเถอะ มีน้องเหย ดู เออ ดูครับ ดู อันนี้มันจึงแบบมันบาจมครับนี่บาจมนี่ลอยตลอด มัน
ขึ้นมาจะไปหา
มันมีห่วงยางส่วนตัวมันที่จะ
ตัวตู้แช่เนี่ย
ดูครับจาก อี พี หนึ่งที่เดี๋ยวเจ้าที่เอาลง หน้าบ้านท่วมหมดแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมาเรื่อยๆนะครับที่ปหลวงบ้านก็ประกาศ ว่า น่าจะท่วมเหมือนปีห้าสี่เลยนะครับ นี่นี่ดูเลยครับ นี่หน้าบ้านนี่ปูนี่ไปมันได้แล้วนะครับเลิก นี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำ โอ้หนักแตะหนักว่า นี่ดูนะครับ ขอหน้าบ้านครูหนานด้วยครับ ดู อ๋อแล้วฝนมันบยั้งนะครับฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนี่ยครับนี่ดู ดู นะครับดู นี่ดูครับนี่ เดี๋ยวไปดูทางหลังบ้านครับ ดู หลังบ้านครูหนานครับโอ้ ดูหงครัว ต้องลุยน้ำลงไปแล้วครับ ส่วนหลังบ้านนี่มันต้องถามแล้วครับ นี่ครับขึ้นหมดแล้วครับ ดูเลยครับดู โอ้ สุดยอดเลยครับ สามสิบ กันยาสองห้าหกหกครับ น้ำท่วมบ้านแม่ตืนหมู่สาม พอเถอะครับ โอ้ย โอ้ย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 
หนันเย็นได้ป่ะ
นี่ครับสถานการณ์น้ำบ้านลุ่ม ปูนี้พวกเปียงคอวะเนอะ นี่นี่ครับ เมียที่ไปแทงอาจารย์ครับไปมันได้แล้วครับ
มันเป้าหนาหน้าพวกนะ ห้องน้ำอ่ะ
น่าเกินดู โอ้นี่จอดกันละฮั่น
แม่ไม่แมว
ดูครับอันนี้มาทางบ้าน พี่แววมันมะเขียว มาถึงนี่แล้วครับ
คุณหลาเรื่องแรกนี่
จะบนนี่ผมขึ้นครับโอ้หัวน้ำปุ๊บแล้วครับ พอมันไหลไปหน่อยเดี๋ยวอย่าปาไปดูนะครับที่มันไหลเจ้าเจี้ยวปุ๊บนะ
บู ว้ายไปดูเหมือนกันค่ะ
นี่ครับบ้านนี้โอ้ดู บ้านไอ้โมงไปพินเข้าหมดแล้วครับ
ไปดูน้ำมัน
นี่คุณนานก็เอารถมาจอดเพ่นะครับบ้านพี่แววบ้านไอ้เอก บ้านไม่เขียวเพ่
มันดูหมาก็ต้องอย่างน้ำแรง
โอ้ยหมาอยู่หลังรถ <laughs> อันนี้บ้านรองต๋อม เออบ้านรองนายกกระท่วมกันหรอ
น้ำโคตรเชี่ยวอะลุงไหน ลุงไหนน้ำเชี่ยวเกิดจากไหน
นะครับ มันไหลไง อ่าดูทางนี้ครับนี่ โอ้นี่มาจากบ้านคุณหนานเดี๋ยวมันจะจูกันนี่แล้วครับซอยนี่ น่าจะท่วมหมดถ้าน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้ใครเกินแก่ไปละ ที่ท่านเห็นข้างหน้านี่ นี่ครับ บ้านนายกบ้านรองนายกกระท่วมเนาะ <laughs>
มันหนาน้ำ
โอ้อันนี้ถนนนะครับอันนี้เหมือนที่น้ำห้วยเนอะ โอ้ย อีลำเรือ นี่แยกบ้านหลองตอมนะครับ โอ้น้ำมันมาทางปูนครับดู โอ้ ครับนี่ออกไปน้ำลีครับพุ่นสุดซอยพุ่นกะทลายที่ลำไยไก่ๆพุ่นคือน้ำลีนะครับ อันนี้ถนนบ้านหลองตอมรู้แล้วครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ดูครับ โอ้ ดูดูชาวบ้านเป็นลุยไปพุ่นครับดู นี่มาขยแยกที่จะไปบ้านคุณหนานนะครับปูน โอ้ดูครับ ท่วมหนักแต่ๆครับปีนี้ครับ เป็น ในรอบหลายปีนะในรอบเกือบสิบกว่าปีนะครับ เทียบเทียบกับปีห้าสี่เลยครับนี่ อันนี้ก็ไปเล่นน้ำมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ ดูดูครับ โอ้ หนักแต่ครับ โอ้ อันนี้ถนนซอยในบ้านนะไม่ใช่น้ำห้วยนะครับดู ท่วมหมดครับตรงนี้ครับ โอ้ ดูน้องเกตถอยหลังหน่อย ดูดูความแรงของน้ำครับ
ไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ แล้วก็ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับบักขาดเม็ดเลย คิดว่า แถวบ้านโฮ่งนะครับคิดว่า ไปบ่ได้แน่นอนครับที่ หัวที่บ้านโฮ่งกันนะ น่าจะน่าจะ รถไหนไปมาได้แล้วครับ ถ้าน้ำนี่ไปถึงนี่รถไปมาได้แน่นอนครับ ไปกลับบ้านเราเถอะ ไม่ไหวแล้ว
เกือบจะพูดเลย
โอ้ยดู ในวิกฤตก็มีโอกาสนะครับเป็นกระเซาะจิกุงนะครับหรือว่าจิงหรีดเป็นได้กันนะครับคน บางคนได้เป็นสองสามร้อยตัวเนอะ ตัวสองบาทนะ ร้อยกับสองร้อย ขายได้สามร้อยตัวก็ขายได้หกร้อย นะครับนี่ จิกุง ขับทั่วหมดเลย
แล้วก็มีของไปอย่างดี
ละแวกนี้ก็จะเหลือเป็นเกาะเป็นเกาะที่สูงๆอย่างบ้านคุณหนานนะครับ บ้านยายเขียวมันนี้ก็จะบาท่วม เพื่อก็จะเอารถมาฝากกันนะครับตามปีตามน้องแบบนี้ครับนี่ นี่ครับเอารถมาฝากกันไว้ คุณหนานก็เอารถไปจอดปุ้น นี่ครับ อันนี้ก็เรือของเทศบาลเอามาสแปร์ไว้นะครับเพื่อ ขนผู้ป่วยติดเตียงคนเฒ่าละอ่อนนะครับ ก็เอามาสแปร์ไว้ตรงนี้ นะครับนี่
กี่เดือน
นี่ดูครับ โอ้ ไข่แก่ แกงท่านต้องมาได้ไปขายแล้วก็มาเลี้ยงกันเถอะป่ะ <laughs> อันนี้เป็นแยกกิ่นขายนะครับนี่นะ
แม่น้อง แม่น้อง
เป็นแยกกิ่นขายให้มันได้ขายละมาเลี้ยงกันเนี่ย นี่
ปลาเกาได้กี่ตัว
ความมด <laughs> เดี๋ยวทางเทศบาลก็อย่าเอาของเอาข้าวกองอย่ามาแจกเลยไปไหนมาได้ครับดู กานี่หน้าบ้านคุณหนานี่
พ่อขึ้นนะมาลุงหนาน
จะเปียงขาแล้วนะครับหน้าบ้านเนี่ย ดู
อู้หน่ะน้ำขึ้น
โอ้ยขึ้นติดๆเลยครับดู
อุ้ยพระเจ้าลงนะ
ไปนี่มันได้แล้วนะครับนี่คือต้องใช้เรืออย่างเดียวปุ้นนะครับ
นี่ของป้าเคยสอง
ปุ้นทางเทศบาลประกอบเรือมาปุ้นไกลๆปุ้นนะครับดู
กับลุงหนาน
ดู
ขึ้นแล้ววะ
โอ้โหมีแล้วครับดู ขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เรืออยู่บ้านนี่ยังมาท่วมเตือนนะครับนี่ นายวิกฤตก็มีโอกาสนี่ครับจิกกุง ตัวสองบาท ห้าสิบตัวร้อย นี่ครับนี่ นี่ คั่วใส่เครื่องจุบแป้งทอดเน็ต นี่หลังบ้านคุณหนานครับพอเอาเตอะ <laughs> ท่วมมาถึงเพแล้วนะครับดู นี่ดู โอ้สุดยอด ดูนะครับดู ขึ้นมาหมดแล้วครับนี่ ขึ้นมาหลังบ้านนี่ละมาแถวต้นเงาะต้นอย่างที่คุณหนานเคยถ่ายนะครับขึ้นมาถึงเพแล้วครับ ครับผมสำหรับ อี พี สองก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมันยาวแล้วครับเดี๋ยวถ้า มีสถานการณ์ถ้ามันขึ้นกว่านี้คุณอาจจะทำ อี พี สามนะครับ สำหรับ อี พี สองก็ ท่วมนักขนาดครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสองนาที ก็ขึ้นมาเยอะมากมายแล้วครับท่วมหมดเลยครับทางหลังบ้านนี่ นี่ห้องนงห้องน้ำนะครับขึ้นมาถึงแล้วครับตอนแรกคิดว่ามันจะมาถึงแต่ตอนนี้มันถึงหมดแล้วนะครับก็สถานการณ์น้ำก็มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้ำตังต้งหัวจ้างตังลี้ก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วแต่ มันอาจจะตกมาแหมกันได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันมีสถานการณ์อย่างคุณหนานจะทำ อี พี สามเนอะถ้ามันมีก็จะตึก อี พี สองอีนะครับสำหรับวันนี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้เนอะผู้ประสบภัย ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่บ้านแม่ตืนหมู่สามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับสำหรับ อี พี นี้คุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกันใน เรื่องต่อไปหรือว่า อี พี ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเนอร์ใครมีอย่างสามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้คุณหนานสวัสดีครับ